ฮอลลีวูด ดินแดนแห่งความสนุกและความบันเทิง ส่งออกภาพยนตร์สู่สายตาชาวโลกมานับตั้งแต่ทศวรรษที่ปี 1930 เป็นต้นมา ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมหลายเรื่องสร้างความประทับใจอย่างยาวนาน รวมถึงก่อเกิดนักแสดงซูเปอร์สตาร์มากมายที่ได้ฝากฝีมือการแสดงเอาไว้ ให้ผู้คนจดจำในบทบาทต่างๆ ได้อย่างสุดตราตรึง
Super screen excitement of the world. A legend.
แต่ก็มีไม่น้อยครับ ที่เหตุการณ์ไม่คาดฝันในการด่วนจากไปของนักแสดงชื่อดังหลายคน ได้นำมาซึ่งการจดจำที่แสนเศร้า และฝังบาดแผลของเรื่องราว ติดตรึงเอาไว้ในใจผู้คนตลอดมาจนถึงปัจจุบัน การด่วนจากไปของนักแสดงดังมากมายหลายคน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผลงานภาพยนตร์เรื่องสุดท้าย กลายเป็นโอกาสเดียวสำหรับการได้บอกลาแฟนๆ ผ่านฝีมือการแสดงอันยอดเยี่ยมที่ได้ฝากเอาไว้ ก่อนจะลาโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ คีวับคลิปนี้ครับ จะขอพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวสุดแสนเศร้าแห่งโลกภาพยนตร์ ของเหล่านักแสดงชื่อก้องโลกหลายคน ที่ด่วนเสียชีวิตไปก่อนเวลาอันควร ช่วงเวลาที่ดีที่สุดเกิดขึ้นหลังจากพวกเขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว คงเหลือทิ้งไว้เพียงผลงาน ชื่อเสียง รางวัลเกียรติยศ เสียงชื่นชม และเรื่องเล่าขานของพวกเขามากมายบนโลกแห่งภาพยนตร์ ว่าแล้วเราก็ไปรับชมและรับฟังกันเลยครับ เจมส์ ดีน เสียชีวิตปี 1955 เจมส์ ดีน คือหนึ่งในนักแสดงชาวอเมริกันระดับตำนานแห่งฮอลลีวูด ซึ่งแม้จะมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ในบทนักแสดงนำเพียง 3 เรื่อง ตลอดระยะเวลาสุดแสนสั้นที่เขาได้โลดแล่นอยู่บนถนนสายบันเทิงเส้นนี้ แต่ชื่อของเจมส์ ดีน ก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักแสดงสุดคลาสสิกแห่งยุคทศวรรษที่ปี 1950 ที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นทั่วโลก ทั้งในด้านการแต่งตัว ทรงผม และกริยาท่าทางแบบเด็กหนุ่มสุดขบถ ที่ส่งให้นักแสดงหนุ่มมาดเท่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และได้กลายมาเป็นไอคอนแห่งวัฒนธรรมพ็อปที่ยังคงได้รับการพูดถึงจวบจนถึงปัจจุบันครับ แม้ว่าเจมส์ ดีนจะจากโลกใบนี้ไปนานหลายสิบปี และไม่มีโอกาสได้เห็นความสำเร็จของตัวเองเลยก็ตาม ภายหลังจากที่การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Giant เสร็จสิ้นลง เจมส์ ดีน นักแสดงหนุ่มผู้หลงใหลในความเร็ว ก็ได้ขับรถยนต์ Porsche 550 Spyder รถสปอร์ตคู่ใจที่เขาได้ตั้งชื่อเอาไว้ว่า Little Buster ออกเดินทางจากฮอลลีวูดเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันรถสปอร์ตที่เมืองซาลินัสในรัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ 30 กันยายน ปี 1955 ซึ่งได้กลายมาเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของนักแสดงหนุ่มดาวรุ่ง เมื่อรถสปอร์ตคันหรูของเจมส์ ดีน เกิดอุบัติเหตุพุ่งชนเข้ากับรถยนต์อีกคันหนึ่งที่ขับเข้ามาตัดหน้าเขาอย่างจัง เป็นเหตุให้เจมส์ ดีนได้รับบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตลงในเวลาต่อมาด้วยวัยเพียง 24 ปี ภาพยนตร์ Rebel Without a Cause ออกฉายในอีก 3 สัปดาห์ต่อมา ภายหลังโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้าของนักแสดงหนุ่มในปี 1955 และได้กลายมาเป็นผลงานที่โด่งดัง และสร้างชื่อให้กับเจมส์ดีนมากที่สุด กับบทบาทเด็กหนุ่มแหกกฎผู้เปราะบาง และสันโดษ นอกจากนี้เจมส์ดีนก็ยังได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับเวทีออสการ์ด้วยการเป็นนักแสดงคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ภายหลังการเสียชีวิต ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมถึงสองครั้ง จากภาพยนตร์เรื่อง East of Eden ในบทหนุ่มหัวรั้น ผู้เต็มไปด้วยความเก็บกด อัดอั้น โหยหาความรักจากผู้เป็นพ่อที่ดูจะรักแต่พี่ชายของตัวเอง ซึ่งได้ออกฉายในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ในปี 1955 และภาพยนตร์เรื่องสุดท้าย Giant ซึ่งได้ออกฉาย 1 ปีหลังจากการจากไปของเขาในปี 1956 โดยเจมส์ดีนได้ฝากฝีมือการแสดงครั้งสุดท้ายที่น่าจดจำเอาไว้ในบทบาทเด็กหนุ่มชาวไร่หัวแข็งที่แอบหลงรักภรรยาของเจ้านาย ร่วมกับสองนักแสดงนำรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างอลิซาเบธเทเลอร์ และร็อกฮัดสัน
Why, that's wonderful, Jim.
You sure do look pretty, Miss Leslie. You always did look pretty. It's pretty nigh good enough to eat.
บรูซลีเสียชีวิตปี 1973 บรูซลีคือซุปเปอร์สตาร์กังฟูเชื้อสายเอเชียคนแรกของโลก เขาเป็นทั้งนักแสดง ผู้กำกับ และนักปรัชญาชื่อดัง ผู้เป็นตำนานศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานที่มีอิทธิพลมากที่สุดตลอดกาล ทั้งยังได้รับการยกย่องให้เป็นอีกหนึ่งไอคอนของวัฒนธรรมพ็อปแห่งศตวรรษที่ 20 บรูซลีเปรียบเสมือนผู้เชื่อมช่องว่างระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกเข้าด้วยกัน ปูทางให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮ่องกงเติบโตไปได้อย่างต่อเนื่องบนเวทีโลก
Bruce Lee, he's the man.
The Big Boss หรือไอ้หนุ่มซินตึงในปี 1971 นับเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องแรกของบรูซลีในวัย 31 ปี ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง และสร้างชื่อเสียงให้กับเขาจนโด่งดังที่สุดในยุคนั้น ปรากฏการณ์ความคลั่งไคล้ในตัวของไอ้หนุ่มซินตึงทำให้บรูซลีได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง ด้วยการเป็นนักแสดงอเมริกันเชื้อสายเอเชียคนแรก ที่ได้เป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์ของฮอลลีวูดที่ร่วมทุนสร้างกับทางฮ่องกงเรื่อง Enter the Dragon ในปี 1973 ซึ่งได้กลายมาเป็นผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายของเขา
They've broken the secret of the island. They find there is no escape.
เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1973 บรูซลีได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยวัยเพียง 32 ปีที่เกาะฮ่องกง หลังจากที่เขามีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง และได้รับประทานยาแก้ปวดก่อนจะนอนหลับไป โดยไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยตลอดกาล ซึ่งแพทย์ได้ลงความเห็นว่าบรูซลีเสียชีวิตด้วยอาการแพ้ยาแก้ปวดอย่างรุนแรง จนเป็นเหตุให้สมองบวม และเสียชีวิตลงในที่สุด ภาพยนตร์เรื่อง Enter the Dragon ได้ออกฉายที่ฮ่องกงในอีกเพียง 6 วันต่อมา หลังการจากไปของนักแสดงหนุ่ม และได้เข้าฉายในรอบปฐมทัศน์ในลอสแองเจลิสเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมปี 1973 กวาดรายได้ทั่วโลกไปอย่างถล่มทลายกว่า 400 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 850,000 เหรียญ ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล ทั้งยังได้รับการยกย่องให้เป็นภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาอีกด้วย โดยก่อนหน้าการเสียชีวิตของบรูซลีนั้น เขากำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ในเรื่อง Game of Death อยู่ด้วยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องใช้เวลาสร้างนานถึง 5 ปี ด้วยการนำภาพวิดีโอเก่าที่พระเอกนักบู๊ผู้ล่วงลับได้ถ่ายทำทิ้งเอาไว้ มาเรียบเรียงประกอบกับส่วนที่ถ่ายทำใหม่ โดยใช้สแตนด์อิน2คน เข้ามาช่วยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาเสร็จสมบูรณ์ จนสามารถนำออกฉายได้ในปี 1978 5 ปีหลังการเสียชีวิตของบรูซลี Game of Death กวาดรายได้ไปกว่า 50 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 850,000 เหรียญ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้สร้างภาพจำให้กับผู้คนทั่วโลก ที่ได้กลายมาเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของบรูซลีด้วยชุดจัมป์สูทสีเหลืองดำอันโดดเด่น ที่เขาสวมใส่ในการต่อสู้อีกด้วย ซึ่งแม้ว่าบรูซลีจะจากไปนานหลายทศวรรษแล้ว ผลงานของเขาก็ยังคงมีอิทธิพลอย่างมากต่อกีฬาการต่อสู้สมัยใหม่ ทั้งยูโด คาราเต้ มวย และศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน รวมไปถึงภาพยนตร์ โทรทัศน์ การ์ตูน แอนิเมชัน และวิดีโอเกมในปัจจุบัน นาตาลี วูด เสียชีวิตปี 1981 นาตาลี วูด คือนักแสดงอเมริกันสาวสวยมากความสามารถที่ได้รับรางวัลลูกโลกทองคำถึง 3 ครั้ง และยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์อีกถึง 3 ครั้ง ตลอดอาชีพการแสดงของเธอ ชื่อเสียงของนาตาลี วูดโด่งดังไปทั่วโลก จากบทบาทการนำแสดงในภาพยนตร์ดังหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Rebel Without a Cause ในปี 1955 ที่นาตาลีได้ร่วมนำแสดงคู่กับดาราหนุ่มผู้ล่วงลับขวัญใจวัยรุ่นยุค 50 ทั่วโลก อย่างเจมส์ ดีน รวมไปถึงภาพยนตร์มิวสิคัลสุดคลาสสิกที่คว้ารางวัลออสการ์ไปได้มากถึง 10 ตัว อย่าง West Side Story ในปี 1961 ร่างอันไร้วิญญาณของนาตาลี วูดถูกพบเป็นศพลอยคว่ำอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกในวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 1981 ระหว่างทริปล่องเรือยอชต์หรูกับสามีนักแสดงชื่อดังโรเบิร์ต แวกเนอร์ และเพื่อนนักแสดงหนุ่มเนื้อหอมอย่างคริสโตเฟอร์ วอกเกนกลายมาเป็นข่าวช็อกโลกของสื่อแทบทุกสำนักที่ประโคมข่าวการสูญเสียอย่างกระทันหันครั้งนี้ และตั้งข้อสันนิษฐานในเบื้องต้นว่านางเอกคนดังคงจะอยู่ในสภาพมึนเมาจนพลัดตกจากเรือ และจมน้ำเสียชีวิตด้วยวัยเพียง 43 ปี โดยทางการได้ออกมาระบุการเสียชีวิตของเธอว่า เป็นการจมน้ำเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ท่ามกลางความคลางแคลงใจ และคำถามมากมายจากสังคม ที่ตั้งข้อสงสัยต่อการสูญเสียอันน่าเศร้าในครั้งนี้ และยังคงเป็นปริศนาดำมืดที่ยังคงค้างคาใจผู้คนมาจนถึงปัจจุบัน โดยก่อนหน้าการเสียชีวิตของนาตาลี วูด เธออยู่ในระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์ไซไฟทริลเลอร์เกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ ผู้ค้นพบวิธีการเข้าไปควบคุมจิตใจผู้คนเรื่อง Brainstorm ในปี 1983 คู่กับคริสโตเฟอร์ วอกเกน นักแสดงหนุ่มที่ได้ร่วมทริปล่องเรือมรณะไปพร้อมกับเธอ โดยทีมภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ขอความช่วยเหลือจากลาน่า วูด ผู้เป็นน้องสาวของนาตาลี ให้มาเป็นสแตนด์อินในการถ่ายทำบางฉากที่ขาดหายไป จนภาพยนตร์ออกมาเสร็จสมบูรณ์ และออกฉายได้ในปี 1983 2 ปีหลังการจากไปอย่างเป็นปริศนาของนาตาลี วูด แบรนดอน ลี เสียชีวิตปี 1993 แบรนดอน ลี คือนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งแห่งฮอลลีวูด ผู้เป็นทายาทของนักแสดงกังฟูชื่อดังระดับตำนานอย่างบรูซลี ที่ต้องสูญเสียผู้เป็นพ่อไป ขณะอายุได้เพียง 8 ขวบ ความสามารถด้านการแสดงและศิลปะการต่อสู้ของบรูซลี ได้ถูกส่งต่อไปยังแบรนดอน ลี ผู้เป็นลูกชาย แต่ก็ดูเหมือนว่าโชคชะตาอันน่าเศร้าก็ยังคงตามหลอกหลอนครอบครัวลีอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อโศกนาฏกรรมการสูญเสียครั้งใหญ่ ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 31 มีนาคมปี 1993 ในขณะที่แบรนดอน ลีกำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Crow ซึ่งเป็นฉากที่เขาจะต้องถูกฆ่าตายโดยอันธพาลที่บุกเข้ามาทำร้าย และข่มขืนคู่หมั้นของเขาในอพาร์ตเมนต์ ไม่มีใครคาดคิดว่า นั่นจะกลายมาเป็นฉากการเสียชีวิตจริงของแบรนดอน ลี เมื่อทีมงานไม่ได้ตรวจเช็คลำกล้องปืนให้เรียบร้อยก่อนการถ่ายทำ ทำให้ยังมีกระสุนค้างลำกล้องปืนอยู่ จนเป็นเหตุให้แบรนดอน ลีถูกยิงเข้าที่ท้องด้วยกระสุนปืนจริง ที่ทีมงานนำมาดัดแปลงใช้แทนกระสุนปลอม โดยการผ่าเอาดินปืนออก แต่ด้วยความไม่ชำนาญทำให้ดินปืนยังคงหลงเหลืออยู่บริเวณหัวกระสุน และได้คร่าชีวิตนักแสดงหนุ่มไปอย่างน่าเศร้า ด้วยวัยเพียง 28 ปี เพียง 8 วันก่อนการปิดกล้องภาพยนตร์ ที่ได้กลายมาเป็นข่าวเศร้าช็อกวงการฮอลลีวูด ภาพยนตร์เรื่อง The Crow ประสบความสำเร็จอย่างมาก หลังออกฉายในปี 1994 และได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งในภาพยนตร์ฮิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุค 90 โดยฉากอันน่าสะเทือนใจที่แบรนดอน ลีถูกยิงนั้น ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในภาพยนตร์ โดยทีมงานได้ถ่ายทำฉากนั้นขึ้นมาใหม่ ด้วยการใช้สแตนด์อินและตัดต่อเอาใบหน้าของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับเข้าไปแทน ริเวอร์ ฟีนิกซ์ เสียชีวิตปี 1993 ริเวอร์ ฟีนิกซ์ คืออีกหนึ่งในนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งชาวอเมริกัน ผู้แจ้งเกิดในเส้นทางนักแสดงขณะอายุได้ 16 ปี จากการรับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง Stand by Me ในปี 1986 หนึ่งในภาพยนตร์ Coming of Age ที่ดีที่สุดตลอดกาล ซึ่งดัดแปลงมาจากงานเขียนของสตีเฟน คิง ที่ส่งให้ริเวอร์ ฟีนิกซ์กลายมาเป็นนักแสดงหนุ่มสุดฮอตแห่งฮอลลีวูด ด้วยลุคหล่อเซอร์และบุคลิกที่ดูมีความเป็นกบฏ แต่ก็มีดวงตาอันแสนเศร้าที่แฝงไปด้วยความอ่อนโยน ริเวอร์ ฟีนิกซ์จึงมักถูกนำไปเปรียบเทียบกับนักแสดงหนุ่มผู้ล่วงลับอย่างเจมส์ ดีน โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าชะตากรรมของเด็กหนุ่มทั้งสองคนจะจบลงอย่างรวดเร็วไม่ต่างกันเลย ชีวิตนักแสดงดาวรุ่งของริเวอร์ ฟีนิกซ์ต้องดับวูบลงไปอย่างกระทันหันจากการเสพยาเกินขนาดหลังออกท่องราตรีในย่านเวสต์ฮอลลีวูด ร่างของเขาล้มลงนอนบนฟุตบาทอยู่หน้าเดอะไวเปอร์รูมในคลับยอดนิยมของเพื่อนนักแสดงหนุ่มจอห์นนี่ เดปป์ แม้ว่าวาคิน ฟีนิกซ์ผู้เป็นน้องชาย จะรีบโทรเรียกรถพยาบาลเพื่อช่วยยื้อชีวิตพี่ชายของเขา แต่ริเวอร์ ฟีนิกซ์ก็ได้เสียชีวิตลงในเวลาต่อมา ในค่ำคืนของวันที่ 31 ตุลาคม ปี 1993 ขณะมีอายุได้เพียง 23 ปี การจากไปอย่างไม่คาดฝันของพระเอกหนุ่ม นอกจากจะกลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกในชั่วข้ามคืนแล้ว มันก็ยังส่งผลให้ภาพยนตร์เรื่อง Dark Blood ซึ่งเป็นภาพยนตร์เพียงเรื่องเดียวที่เขาพลิกบทบาทมารับบทเป็นตัวร้าย และถ่ายทำเสร็จสิ้นไปได้เพียง 80% กลายมาเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ของพระเอกหนุ่มริเวอร์ ฟีนิกซ์ซึ่งได้เหลือทิ้งเอาไว้ให้กับผู้กำกับอย่างจอร์จ สไลเซอร์ต้องเผชิญกับงานที่ท้าทายในการหาทางจบภาพยนตร์เรื่องนี้ลงให้ได้ทำให้กว่าที่ภาพยนตร์เรื่อง Dark Blood จะได้ออกฉายเป็นครั้งแรกในปี 2012 เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเกือบ 20 ปี ภายหลังการเสียชีวิตของ River Phoenix โดยผู้กำกับจอร์จ สไลเซอร์ได้เติมเต็มฉากที่เหลือด้วยการลงเสียงบรรยายในภาพยนตร์ด้วยตัวเอง ฮีท เลดเจอร์เสียชีวิตปี 2008 ฮีท เลดเจอร์คือนักแสดงหนุ่มชาวออสเตรเลียนที่ได้ฝากผลงานการแสดงอันน่าจดจำเอาไว้กับโลกนี้หลายเรื่อง หลายคนรู้จักเขาจากภาพยนตร์รักวัยรุ่นสุดฮิตแห่งยุค 90 อย่าง 10 Things I Hate About You ในปี 1999 ก่อนที่ต่อมา ฮีท เลดเจอร์จะได้โชว์พลังการแสดงให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นใน Brokeback Mountain ปี 2005 กับบทคาวบอยหนุ่มแสนเศร้า ที่แอบมีความสัมพันธ์กับคาวบอยอีกคนอย่างลับๆ ซึ่งส่งให้ฮีท เลดเจอร์ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์เป็นครั้งแรก ในฐานะนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม แต่ก็พลาดรางวัลไป จนมาถึง The Dark Knight ในปี 2008 กับบทบาทโจ๊กเกอร์ที่ได้ถูกตีความออกมาใหม่ในแบบฉบับของฮีทเลดเจอร์กับการสวมชีวิตเป็นตัวละครจอมวายร้ายในตำนาน ที่ทำให้โลกต้องยอมรับในฝีมือการแสดงอันน่าทึ่งของเขา แต่การหลุดออกจากชีวิตจริง และดำดิ่งเป็นตัวละครสุดบ่นอย่างโจ๊กเกอร์ตลอดการถ่ายทำก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ได้พรากชีวิตนักแสดงหนุ่มไป เมื่ออาการหลอนนอนไม่หลับของฮีทเลดเจอร์อันเนื่องมาจากความเครียดจากการแสดง ที่ทำให้เขาไม่สามารถสลัดความคิดของตัวละครจิตป่วน ที่โลดแล่นพลุ่งพล่านอยู่ในหัวของเขาออกไปได้ จนฮีทเลดเจอร์ต้องหันไปพึ่งยานอนหลับหลายขนาน เพียงเพื่อต้องการจะหลับตาลง และพักผ่อนอย่างสงบ โดยไม่มีใครคาดคิดว่า เขาจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ในวันที่ 22 มกราคมปี 2008 ขณะมีอายุได้เพียง 28 ปี ภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight ออกฉายหลังการจากไปของฮีทเลดเจอร์ในอีก 6 เดือนต่อมา
Here's my card.
ทำลายสถิติ Box Office และยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา เป็นที่น่าเสียดายที่ฮีทเลดเจอร์ไม่มีโอกาสได้รับรู้ถึงความสำเร็จ และเสียงปรบมืออันดังกึกก้องกับหลายรางวัล ที่มอบให้กับความทุ่มเททางการแสดงของเขา รวมไปถึงรางวัลอันทรงเกียรติจากเวทีใหญ่อย่างออสการ์ในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ที่ครอบครัวของฮีทเลดเจอร์ต้องขึ้นไปรับรางวัลแทนนักแสดงหนุ่ม ผู้ซึ่งหลับใหลไปแล้วตลอดกาล แต่นอกจากภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight แล้วฮีทเลดเจอร์ก็ยังมีผลงานเรื่องสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่ง ที่เขาไม่มีโอกาสได้สานต่อจนจบ ซึ่งก็คือภาพยนตร์แฟนตาซีผจญภัย เรื่อง The Imaginarium of Dr. Parnassus ในปี 2009
Voilà. Voilà.
ซึ่งการเสียชีวิตของเขาส่งผลให้การถ่ายทำต้องหยุดชะงักไปเป็นเวลาหลายเดือน ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเริ่มเดินหน้าต่อ เมื่อสามนักแสดงหนุ่มชั้นนำแห่งฮอลลีวูดอย่างจอห์นนี่เดปป์ จูดลอว์และคอลินฟาเรล ตกลงร่วมแสดงเพื่อสานต่อบทบาทของฮีทเลดเจอร์ผู้ล่วงลับ โดยมีการเรียบเรียงบทภาพยนตร์ใหม่อย่างชาญฉลาดให้นักแสดงแต่ละคนเล่นเป็นชายที่มีรูปลักษณ์เปลี่ยนไป ในขณะที่เขาเดินทางท่องโลกไปในจินตนาการ โดยนักแสดงทั้ง 3 คนได้มอบเงินรายได้ทั้งหมดที่พวกเขาได้รับจากภาพยนตร์เรื่องนี้ให้แก่มาทิลดาลูกสาวคนเดียวของฮีทเลดเจอร์อีกด้วย พอล วอลเกอร์เสียชีวิตปี 2013 พอล วอลเกอร์คือนักแสดงชาวอเมริกันผู้เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง จากบทบาทการแสดงในภาพยนตร์แฟรนไชส์อันโด่งดังเรื่อง Fast and Furious ในบทบาทไบรอัน โอคอนเนอร์ การเสียชีวิตของพอล วอล์กเกอร์ในวัย 40 ปี จากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2013 ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ได้สร้างความโศกเศร้าให้กับแฟนๆ หลายคนทั่วโลก ทั้งยังส่งผลกระทบต่อภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง Furious 7 ผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายของพอล วอล์กเกอร์ ซึ่งยังคงอยู่ในระหว่างการถ่ายทำในวันที่เขาได้จากไปทำให้ทีมงานต้องหารือกันว่าจะทำอย่างไรกับการถ่ายทำและเนื้อเรื่องที่ยังคงค้างคาอยู่ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว ทีมงานทุกฝ่ายต่างก็ร่วมมือกันอย่างเต็มที่ เพื่อให้การบอกลาบทบาทไบรอัน โอคอนเนอร์ของพอล วอล์กเกอร์ออกมาอย่างสวยงามและสมบูรณ์แบบมากที่สุด แม้จะต้องใช้เวลานานกว่าเดิม และยังต้องเลื่อนวันฉายออกไปอีกก็ตาม
One last ride.
Get, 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 get low when the whistle go.
โดยทีมงานได้นำเสียงพูดและใบหน้าของพอล วอล์กเกอร์จากภาพยนตร์ภาคก่อนๆ มาผสมผสานเข้ากับการสร้างภาพด้วย Visual Effect จากนั้นจึงนำใบหน้าที่ได้ไปใส่บนร่างของโคดี้ วอล์กเกอร์และเคเลบ วอล์กเกอร์น้องชายทั้งสองคนของพอล วอล์กเกอร์ที่ได้อาสาเข้ามารับหน้าที่ stand-in ในฉากที่เหลือ แทนพี่ชายผู้ล่วงลับของพวกเขา และเมื่อภาพยนตร์เรื่อง Furious 7 ได้ออกฉายในปี 2015 พร้อมกับการปรากฏตัวในฉากสุดท้ายของพอล วอล์กเกอร์ ก็ทำให้ฉากจบของภาพยนตร์ภาคนี้กลายมาเป็นหนึ่งในฉากบอกลาที่น่าจดจำ ทั้งยังเป็นฉากที่สามารถเรียกน้ำตาและสะเทือนใจผู้ชมมากที่สุดฉากหนึ่งแห่งโลกภาพยนตร์ ฟิลิป ซีมัวร์ ฮอฟแมน เสียชีวิตปี 2014 ฟิลิป ซีมัวร์ ฮอฟแมน คือนักแสดงชาวอเมริกัน ผู้เป็นที่รู้จักจากบทบาทการแสดงอันหลากหลาย ด้วยฝีมือการแสดงที่เปี่ยมไปด้วยมิติและความสมจริง
Moved into the hotel bar.
ซึ่งหนึ่งในผลงานการแสดงที่ยอดเยี่ยมที่สุดของฮอฟแมนก็คือบทบาทของทรูแมน คาโพทีนักเขียนชื่อดังที่ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยสำรวจจิตใจสองฆาตกรโหดในภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงเรื่องคาโพทีในปี 2005 ที่ส่งให้เขากวาดรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาจากแทบทุกเวที ซึ่งก็รวมไปถึง2เวทีใหญ่อย่างออสการ์และลูกโลกทองคำอีกด้วย ข่าวการเสียชีวิตของฟิลิป ซีมัวร์ ฮอฟแมนในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2014 ได้สร้างความตื่นตกใจและสะเทือนใจให้กับแฟนภาพยนตร์ทั่วโลกเป็นอย่างมาก ร่างที่ไร้วิญญาณของนักแสดงชื่อดังวัย 46 ปี ถูกพบในห้องน้ำที่อพาร์ตเมนต์ของเขาในมหานครนิวยอร์ก
Dead alone at his apartment here in New York's West Village. Police have been investigating
ผลการชันสูตรเบื้องต้น ระบุว่าฮอฟแมนเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาด จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบเข็มฉีดยาบนแขนของเขา และซองใส่สารเสพติด ที่เชื่อว่าเป็นเฮโรอีนอยู่ภายในอพาร์ตเมนต์ของเขาอีกด้วย การจากไปอย่างน่าเศร้าของฟิลิป ซีมัวร์ ฮอฟแมนเกิดขึ้นในขณะที่การถ่ายทำภาพยนตร์ The Hunger Games Mockingjay Part 2 ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี โดยเขายังคงเหลือเวลาอีก 8 วัน ในการถ่ายทำสองฉากที่เหลือของเขาในบทพลูทาร์ค เฮฟเฟนบี ฟรานซิส ลอเรนซ์ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ปฏิเสธที่จะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก หรือตัวแสดงแทนเข้าช่วย ในการสร้างตัวละครนักแสดงผู้ล่วงลับขึ้นมาใหม่ เพราะยากที่จะหาคนที่มีพลังการแสดงได้เทียบเท่าฮอฟแมน ทีมงานจึงได้หาทางออกด้วยการปรับเปลี่ยนบทบางส่วนของฮอฟแมนให้นักแสดงคนอื่นเป็นผู้พูดแทน The Hunger Games Mockingjay Part 1 เปิดตัวออกฉายในเดือนพฤศจิกายนปี 2014 9 เดือนหลังจากการเสียชีวิตของฮอฟแมน ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จอย่างสูง และได้รับความนิยมจากผู้ชมทั่วโลก ตามมาด้วยการเปิดตัว The Hunger Games Mockingjay Part 2 ในปี 2015 ซึ่งได้กลายมาเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายหลังการเสียชีวิตของฟิลิป ซีมัวร์ ฮอฟแมน ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในอีกบทบาทที่น่าจดจำกับความสามารถทางการแสดงที่ยากจะหาใครมาแทนที่ได้
Shut down the black markets, take away what little they have, then double the amount of floggings and executions.
โรบิน วิลเลียมส์ เสียชีวิตปี 2014 โรบิน วิลเลียมส์ คือนักแสดงชาวอเมริกันมากความสามารถ ผู้สร้างความบันเทิง ผ่านผลงานภาพยนตร์มากมายหลายเรื่อง ตลอดระยะเวลาที่เขาได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงกว่า 3 ทศวรรษ
Because it only occurs when you love something more than you love yourself.
การแสดงของโรบิน วิลเลียมส์โดดเด่นด้วยทักษะการแสดงแบบด้นสด พรสวรรค์ในการสร้างสรรค์บทพูด และมุกตลกที่ไม่เพียงเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่ยังได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก จนเขาได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักแสดงตลกผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ด้วยฝีมือการแสดงอันน่าทึ่งนี้เองทำให้โรบิน วิลเลียมส์สามารถคว้ารางวัลมาครองมากมาย ทั้งรางวัลลูกโลกทองคำ 6 รางวัล รวมไปถึงได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 4 ครั้ง ก่อนจะเอาชนะมาได้หนึ่งรางวัล ในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่อง Good Will Hunting ซึ่งออกฉายในปี 1997
<laughs> One night it was so loud it woke the dog up.
<laughs> การเสียชีวิตของโรบิน วิลเลียมส์ในวันที่ 11 สิงหาคมปี 2014 กลายมาเป็นข่าวช็อกโลก ราวกับเรื่องตลกร้าย เมื่อนักแสดงผู้เป็นดังตัวแทนแห่งความสุขของผู้คนทั่วโลก กลับเลือกจบชีวิตของตัวเองลง ด้วยการฆ่าตัวตายในวัย 63 ปี ภาวะซึมเศร้า หวาดกลัว วิตกกังวล และอาการนอนไม่หลับที่สะสมมาเป็นเวลานานทำให้โรบิน วิลเลียมส์มีอาการแย่ลง จนถึงขั้นสูญเสียความทรงจำไป โดยก่อนหน้าการจากไปอันน่าเศร้านี้โรบิน วิลเลียมส์ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสันระยะเริ่มต้น แต่จากผลการชันสูตรในภายหลังพบว่าการวินิจฉัยโรคของเขาในครั้งนั้นผิดพลาด และตัวการที่ทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมาน เกิดจากความผิดปกติของระบบประสาทด้วยโรค Lewy Body Dementia ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามีอาการสมองเสื่อมจนเกิดภาพหลอน และไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้อีกต่อไป บทบาทการแสดงเรื่องสุดท้ายที่โรบิน วิลเลียมส์ได้ฝากฝีมือเอาไว้ คือภาพยนตร์แฟรนไชส์ภาค 3 เรื่อง Night at the Museum Secret of the Tomb ในปี 2014 ซึ่งเขาได้รับบทบาทเป็นเท็ดดี้ รูสเวลต์หนึ่งในหุ่นจำลองในพิพิธภัณฑ์ที่กลับมามีชีวิตอย่างมหัศจรรย์ในยามค่ำคืน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ออกฉายอีกราว 3 เดือนต่อมา ภายหลังการจากไปของโรบิน วิลเลียมส์ในปี 2014 เป็นอีกหนึ่งในผลงานการแสดงเรื่องเยี่ยม ที่จะยังคงทำหน้าที่สร้างเสียงหัวเราะ และมอบแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับผู้ชมต่อไป แม้ว่าโรบิน วิลเลียมส์จะได้จากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม แชดวิก โบสแมน เสียชีวิตปี 2020 แชดวิก โบสแมน คือนักแสดงชาวอเมริกันที่โด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจากบทบาทของกษัตริย์ทีชัลลา ในภาพยนตร์เรื่อง Black Panther ในปี 2018 ที่ทำให้ชื่อของแชดวิก โบสแมนขึ้นแท่นเป็นราชาแห่งภาพยนตร์แอคชั่นที่ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมมากมาย
Show me my respect and bow down.
การเสียชีวิตของแชดวิก โบสแมนในวัย 43 ปี เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2020 หลังจากที่ต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งลำไส้มานานกว่า 4 ปี จนกระทั่งมะเร็งร้ายได้ลุกลามไปสู่ระยะสุดท้ายในที่สุด สร้างความตกใจให้กับแฟนๆทั่วโลกที่ทราบข่าวเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขาไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้กับสาธารณชนได้รับรู้เลย แชดวิก โบสแมนได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ในระยะที่ 3 มาตั้งแต่ปี 2016 แต่เขาเลือกที่จะเก็บงำอาการป่วยของตัวเองไว้เป็นการส่วนตัว และยังคงทำงานแสดงที่เขารักต่อไป โดยมีเพียงคนใกล้ชิดเท่านั้นที่รับรู้เรื่องนี้ ซึ่งผลงานภาพยนตร์ในช่วงหลังทั้งหมดของแชดวิก โบสแมนถูกถ่ายทำในระหว่างที่เขาต้องรับการรักษาตัวด้วยการทำเคมีบำบัด และการผ่าตัดมานับครั้งไม่ถ้วน โดยบทบาทสุดท้ายก่อนการจากไปของแชดวิก โบสแมนก็คือการรับบทเป็นนักดนตรีหนุ่มไฟแรง ในภาพยนตร์ย้อนยุคเรื่อง Ma Rainey's Black Bottom ซึ่งได้ออกฉายในอีก 3 เดือนต่อมาภายหลังการเสียชีวิตของเขา ภาพยนตร์เรื่อง Ma Rainey's Black Bottom เป็นที่ชื่นชอบของเหล่านักวิจารณ์ จนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 5 สาขา โดยที่การแสดงอันทรงพลังของแชดวิก โบสแมนก็ได้ส่งให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ซึ่งแม้จะพลาดรางวัลไป แต่เขาก็สามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ประเภทภาพยนตร์ดราม่าจากเวทีลูกโลกทองคำมาครองได้สำเร็จทำให้แชดวิก โบสแมนสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นนักแสดงผิวดำคนแรกบนเวทีลูกโลกทองคำที่ได้รับรางวัลหลังจากเสียชีวิตไปแล้ว
Well, the sooner you understand in English, you say, it's what Ma say to count.
หวังว่าคงจะถูกใจคอหนังทุกคนบ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์ และส่งต่อคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญในคลิปต่อๆไป สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งได้รับชมคีวอปเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ อยากให้คีวอปนำเสนอเรื่องอะไรอีกในคลิปต่อๆไป พิมพ์ขอกันเข้ามาทางช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ